Train to Busan ด่วนนรกซอมบี้คลั่งฉบับฮอลลีวูด Last Train to New York Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ เรากลับมาพร้อมกับข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกี่ยวกับแวดวงภาพยนตร์นะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่นะครับ YouTube Channel Major Group ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากมีข่าวมานานนะครับ โครงการการรีเมคหนังเกาหลีเรื่องดังก็คืบหน้าเรียบร้อยแล้วครับ เพราะ Train to Busan กำลังจะถูกนำไปสร้างใหม่เป็นเวอร์ชันฉบับภาษาอังกฤษครับ โดยบริษัทผลิตภาพยนตร์ในฮอลลีวูดจนตอนนี้มีเสียงวิจารณ์ออกมามากมายในโลกออนไลน์ครับว่าฮอลลีวูดไม่ควรจะนำหนังซอมบี้เรื่องดังจากเกาหลีเรื่องนี้มาทำใหม่เลย Train to Busan ฉบับใหม่นะครับจะถูกสร้างภายใต้ชื่อ Last Train to New York โดยได้ผู้กำกับชาวอินโดนีเซียติโมจาจันโดหนึ่งในคู่หูคนทำหนัง The Mo Brother มารับหน้าที่กำกับครับ แต่ดูเหมือนว่ากระแสวิจารณ์ในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการรีเมคครั้งนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ครับ อย่างที่ชาวเน็ตคนหนึงบอกนะครับว่า Train to Busan เนี่ยคือหนังซอมบี้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เคยมีมา แล้วก็มีการวิพากษ์เนื้อหาสังคมอย่างหนักแน่น มันดีเกินไปที่จะถูกรีเมคปล่อยเอาไว้แบบนี้จะดีกว่า ในขณะที่ก็มีอีกคนนะครับที่บอกว่าถ้าจะดูก็ดู Train to Busan แทนเถอะ เพราะนี่คือ Masterpiece ไม่จำเป็นจะต้องไปรีเมคมันขึ้นมาใหม่ เราสามารถสนุกกับหนังเวอร์ชันภาษาอื่นได้เหมือนกัน รวมทั้งยังมีความเห็นในทำนองที่ว่าไม่จำเป็นต้องรีเมค Train to Busan เลย ต้นฉบับก็สุดยอดอยู่แล้ว ถ้าอยากดูก็ดูเวอร์ชันเดิมพร้อมซับไตเติลก็ได้ แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว Train to Busan เพิ่งจะสร้างมาได้แค่ สี่ ปีเอง ดูตอนนี้ยังได้เลย มีในสตรีมมิ่งอยู่หลายเจ้าอยู่แล้วแฟนหนังต้นฉบับคนหนึ่งนะครับ ถึงกับบอกว่ากล้าดียังไงมารีเมค Train to Busan หนังมันสุดยอดอยู่แล้ว Train to Busan ฉบับอเมริกัน มันต้องออกมาห่วยแน่ๆ ไม่มีทางเทียบกับต้นฉบับได้เลย นอกจากนั้นก็มีการบอกนะครับว่าไม่ต้องสร้างก็เกลียดหนังเรื่องนี้แล้ว Train to Busan เนี่ยมีเนื้อหาที่สุดยอด ตัวละครของเขายอดเยี่ยมมากๆ ตอนจบก็หัวใจสลาย คือหนังเนี่ยมันดีมากๆ ขนาดแม่ฉันที่ไม่ดูหนังภาษาต่างประเทศเนี่ยยังรู้สึกว่าดีเลยในขณะที่มีกระแสวิจารณ์ในแง่ลบเกี่ยวกับโปรเจกต์การรีเมค Train to Busan ให้กลายเป็น Last Train to New York ก็มีกระแสบางส่วนเหมือนกันครับ ที่ยังคงให้โอกาสโปรเจกต์นี้อยู่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เชื่อมือผู้กำกับชาวอินโดนีเซียคนนี้ และยืนยันว่าเขาเป็นคนทำหนังที่มีวิสัยทัศน์ อาจจะทำให้ Last Train to New York ออกมาน่าสนใจ แล้วก็มีความแตกต่างจากต้นฉบับได้เหมือนกันครับติโมจาจานโดนะครับโด่งดังมาจากการทำหนังในบ้านเกิดครับภายใต้ชื่อ The Mo Brothers ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับติโมสแตมโปเอลไม่ว่าจะเป็น Killers Headshot รวมถึงภาพยนตร์เรื่อง Portals ครับ ส่วนผลงานในระยะหลังๆของเขาเนี่ยอย่าง The Night Come for Us แล้วก็ May the Devil Take You ก็ได้รับกระแสวิจารณ์ในแง่บวกนะครับ และถือว่าเป็นหนึ่งในหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญที่ทำให้วงการหนังแอคชั่นอินโดนีเซียกลายเป็นที่พูดถึงในระยะ สิบ ปีที่ผ่านมาครับ แถม Train to Busan ฉบับ Last Train to New York เรื่องนี้เนี่ยยังได้เจมส์วานมาเป็นโปรดิวเซอร์อีกด้วยครับ ดังนั้นแล้วเรื่องทีมงานเบื้องหลังเนี่ยผมว่ายังไงก็น่าจะพอไว้ใจได้ครับ และถึงแม้ว่าจะมีคนไม่ค่อยอยากดูอยู่ไม่น้อยเนี่ยแต่อีกฝั่งหนึ่งคนที่อยากดูก็มีไม่น้อยเหมือนกันครับ และหนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีอย่างดอนลีนั่นเองครับ ซึ่งดอนลีก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคือมาดงซอก นักแสดงที่แสดง Eternals นั่นแหละครับ แล้วก็แจ้งเกิดมาจาก Train to Busan นั่นเองครับ มาดงซอกบอกว่าตอนที่ได้รับเล่นหนังเรื่อง Train to Busan เนี่ย เจ้าตัวก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าหนังเรื่องนี้จะกลายเป็นอะไรที่ใหญ่โตขนาดนี้ และทำให้เขามีชื่อเสียง แล้วก็มีผลงานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน จนได้แสดงหนังมาเวลได้เล่นหนังฮอลลีวูดอย่างตอนนี้ครับ แล้วถ้าจะมีการสร้าง Train to Busan ฉบับฮอลลีวูด มาดงซอกก็บอกว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ เพราะอยากรู้ว่าฮอลลีวูดจะสร้างหนังเรื่องนี้ออกมาเป็นอย่างไร และตัวเขาเองก็ค่อนข้างมั่นใจในผู้กำกับและทีมงานมากๆเลยครับ ดังนั้นแล้วนะครับสรุปแล้วขนาดคนเล่นเองเนี่ยนักแสดงใน Train to Busan เองเขายังอยากเห็นเขายังให้โอกาสอยากดูงานที่เสร็จออกมาก่อนเลยครับ ดังนั้นผมว่าเรารอดูผลงานออกมาก่อนดีกว่าครับ ว่ามันจะออกมาดีหรือแย่กันแน่ครับ นี่แหละครับ เรื่องราวของ Last Train to New York นะครับ โปรเจกต์การรีเมค Train to Busan ฉบับฮอลลีวูดงานจะออกมาเป็นอย่างไรจะหมู่หรือจะรอดูในอนาคตครับ เอาไว้มีข่าวความความคืบหน้า หรือว่ามีภาพเบื้องหลังใหม่ๆ อะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ เดี๋ยวเราจับมาคุยกันใหม่ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวีไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ